บอกเล่าข่าวดีแจ้งข่าวดีอีกแล้วค่ะคุณผู้ชมอัปเดตกันเลยค่ะ
แจ้งข่าวด่วนพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนที่รอคอยการลงทะเบียนทำบัตรคนจนหรือว่าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่คุณผู้ชมทราบหรือไม่คะว่าตอนนี้ทางกระทรวงการคลังจ่อที่จะทบทวนหลักเกณฑ์หรือว่าปรับเงื่อนไขใหม่นะคะสำหรับผู้ที่จะต้องลงทะเบียนในส่วนของการรับสิทธิ์แล้วก็เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐซึ่งจะมีการประชุมภายในเดือนพฤศจิกายนที่จะถึงนี้ค่ะรวมไปถึงหลักเกณฑ์ตรงนี้คุณสมบัติตรงนี้จะเปิดให้พี่น้องประชาชนผู้ที่มีความประสงค์นะคะจะลงทะเบียนในการเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐภายในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งในส่วนของการลงทะเบียนมีความเป็นไปได้สูงมากเลยว่าจะเริ่มตั้งแต่เดือนมกราคมและจะตรวจสอบทบทวนสิทธิ์ทั้งหมดนะคะให้เสร็จสิ้นภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันนี้ท่านจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ออกมาแจ้งชัดถึงประเด็นนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลยหากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่องอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนทุกๆท่านนะคะวันนี้นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามข้อมูลข่าวสารล่าสุดจากทางกระทรวงการคลังค่ะซึ่งวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังออกมาแจ้งชัดถึงทางกระทรวงการคลังจ่อที่จะประชุมนะคะในส่วนของการปรับหลักเกณฑ์เงื่อนไขในส่วนของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ค่ะซึ่งจะมีการจัดระเบียบสวัสดิการทุกประเภทนะคะแล้วก็ในส่วนของการแจกเงินกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทครั้งที่ผ่านมาในส่วนของกลุ่มเปราะบางคนที่จนไม่จริงค่ะได้รับสิทธิ์ในส่วนของการเป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐค่ะล่าสุดทางกระทรวงการคลังจะมีการทบทวนในส่วนของหลักเกณฑ์ทั้งหมดนะคะในส่วนของการลงทะเบียนทำบัตรคนจนเร็วๆนี้ประมาณเดือนพฤศจิกายนซึ่งเป็นไปตามมติคณะรัฐมนตรีที่มีการเห็นชอบในการทบทวนหลักเกณฑ์ในการลงทะเบียนทำบัตรคนจนทุกๆสองปีเพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดลงทะเบียนทำบัตรคนจนรอบใหม่ซึ่งจะเกิดขึ้นประมาณช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และหลังจากนั้นจะมีการคัดกรองคุณสมบัติเพื่อให้ผู้ที่ได้รับสิทธิ์ทั้งหมดนะคะเสร็จสิ้นทันภายในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพราะว่าในส่วนของการคัดกรองครั้งนี้พบว่าพี่น้องประชาชนนะคะผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบางท่านจนไม่จริงค่ะคุณผู้ชมแล้วก็เป็นผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทำให้พี่น้องประชาชนในกลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้มีรายได้น้อยจริงๆเข้าไม่ถึงสวัสดิการตรงนั้นจึงต้องมีการปรับหลักเกณฑ์ใหม่ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ